กิน
ขอค่ะ
ฉันรู้ว่าตะกี้ไม่ได้เนาะ พอ
ไก่ทอดหาดใหญ่ค่ะ นวนครนะคะ ขอไปลงช่องหน่อยนะคะ
มีไม่เอาอะไรเลยเหรอแล้วก็เอานี้ค่ะรวมเลยค่ะแค่นั้นแหละค่ะ
เลี้ยงก่อนเดี๋ยวจะเลี้ยง
ค่ะ ข้าวเหนียวไหม เอาไม่ค่ะ ยี่สิบห้า เดี๋ยวนะ โอ้ยโอ้ยหญิง
คลิปหนึ่ง
ยี่สิบบาท ไปจ้า
ขอคลิปหนึ่งเด้อแม่ค่ะเอาไปลงช่อง
ค่ะ จ้า ไปด้วยค่ะ แต่ผมไม่ได้อยู่
ไข่เบบี้เนี่ย
แม่ค้าบ้านนาเด้อนี่ แล้วขอบ้านบ้าน ขอบคุณค่ะ
ขนมไหมคะ
ยายขายที่
ปลาล่าปลาดู
น่าสงสารเนาะ
ปลาล่าปลาดู
อะไรนะ
ปลาล่าปลาดู
ไหน
อมตัวคือ พ่อกับแม่ป่วยทั้งคู่
อ๋อ
หายไวๆด้วยจ้า
ไม่หายวันที่ยี่สิบแปดนี่ตัดนิ้วอีกแล้ว นิ้วเบาหวาน
อันนี้ของใครของค่าเหรอ
ใช่ค่ะคืออันนี้คือ
ไปมาเองไหม
คืออันเนี้ยหนูตั้งใจ
รับของพี่ยามาด้วยเหรอ
ใช่หนูตั้งใจไปซื้อพี่ยา
ไปไปเองเลยไปคลองเจ็ดใช่ไหมคลองสามอ๋อ
ใช่หนู คลองสาม คือหนูตั้งใจไปซื้อแก แล้วแก แบบ เขาช่วยทุนก้อนแรกหนูมานะพี่
จริงอ่ะ
ใช่คือปลาร้าร้อยยี่สิบขวดปลากระป๋องร้อยกระป๋องแล้วก็ น้ำพริกห้าสิบพี่ชายหนู
พี่ลูกลูกค้า อ๋อคิดว่าลูกค้า
น้ำพริกอะไรอร่อยสุด
อร่อยทุกอย่างพี่หนูกินสิบกว่าอย่างแล้วนะ
กระปุกอะไรเท่าไหร่เนี่ย
ก็ห้าสิบบาทจ้ะ อันนั้นกะปิหอมจ้ะ
คือติดตามแกมากเลย